สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel ครับ กับ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันนะครับ ประจำวัน ที่สองกรกเอ่อสิงหาคมนะครับผม สองห้าหกสี่โอ้โหเกือบจำวันไม่ได้นะครับจันทร์ที่ สอง สิงหาคม สองห้าหกสี่ ครับ ก็วันนี้มีบอล สอง คู่ครับ เป็นบอลโอลิมปิกหญิงนะครับผมรอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะครับ หรือรอบตัดเชือกนะครับผมรอบรองชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับแคนาดา เวลาบ่ายสามนะครับตามเวลาประเทศไทยแล้วก็หกโมงเย็นครับ ตามเวลาประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ อ่าเป็นการพบกันระหว่าง ออสเตรเลียกับสวีเดน rematch ครับ เคยเจอกันมาแล้วในรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมกลุ่ม G นะครับผมก็บ่ายสามสหรัฐกับแคนาดานะครับ ก็น่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาที่ จะ แพ้แคนาดา ผมว่า หนึ่ง ประตูต่อสอง แคนาดาพลิกสถานการณ์เข้ารอบครับหลังจากที่ดวลจุดโทษชนะบราซิลมาได้นะครับ แล้วก็ ผมว่าเขาพวกเขามีดวงอะแคนาดาน่าจะเข้า นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นหกโมงเย็นครับ ออสเตรเลียกับสวีเดนน่าจะเป็นสวีเดนที่จะชนะออสเตรเลียครับ ผมว่าไม่ไม่สี่สองผมว่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ผมว่าสวีเดนเอาเหนียว ชนะแค่ประตูเดียวครับ